สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวนะครับนะ เขียนผิดนะครับ หวยฮานอยนะ <laughs> นี่แหละคือตัวตนของผมจริงๆนะครับ <laughs> แนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 12 นะครับ มีนาคม 2563 นะครับ หรือคริสตศักราช 2020 นะผมก็จะไม่เอาหน้าใหม่ เอาหน้านี้เลย จะได้รู้ว่าผมมันน่าเชื่อถือขนาดไหน <laughs> นะครับ ข้อมูล ตัวเลขที่นำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์มโนผลหวยลาวย้อนหลังเท่านั้นนะครับ วิธีการที่ใช้วิเคราะห์มโนเนี่ย ก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ไม่มีสถาบันไหน ไม่มีนักวิชาการท่านใดเซ็นรับรองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษา เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ท่านใดยังไม่ Subscribe นะครับบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ บนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจเพจนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับ เช่นเดียวกัน ผลหวยลาวงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 9 เนาะ ถ้า 5 ตัวก็ 18052 ถ้า 4 ตัวก็ 8052 ไปดูผลงานสูตรหลักผมนิดนึง ผมวาง 2 บนถูกต้องเนาะ มีเลขติดเด่นอยู่ 3 ตัวครับ มี 0เนี่ย มี 0 มี 2 มี 1 1 มันอยู่หลักแสนนะเนาะ 0 0 2 1 นะครับ 0 อยู่หลักร้อยก็โอเคอยู่ แต่ผมจับเลข 0 เป็นเลขวิ่งล่างอะเนาะ โอเค ล่างมันก็เข้านะ ถ้า 4 ตัวนะก็80เนาะ ก็ได้อยู่หลักหน่วย ก็ 2 วางบนนะครับ วางบนก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันออก 52อะเนาะ ผมจำได้ว่ามัน งวดก่อนหน้าเนี่ย วันที่ 5 นะครับ ก็ออก 52 ล่าง ผมก็เลย ไม่กล้าเน้นนะครับนะ เพราะว่ามันคงจะไม่ออกซ้ำ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ มันออกตัวกลับเลยทีนี้ <laughs> นะครับ ออก 52 เหมือนเดิม ส่วนชุดนี้ก็เข้านะเนี่ย 8008 นะ เป็นตัวกลับนะครับ 18 ก็เข้าเนาะ ถ้ายึดกัน ตาม 5 ตัวเนาะ เนี่ย 18 นะครับ ถ้าที่ไหนยึด 5 ตัวก็ 18 ก็เข้าอยู่ ส่วน มีเลขติดเด่นนะ0 1 2มีเลขติดเด่น4ตัวเลยขาดเลข5ตัวเดียว โอเคเนาะ มา อันนั้น มาที่วันนี้แล้วกัน ผมก็จะวิน1 2 3 4 5นะครับวิ่งบนวาง1กับ2วิ่งล่างวาง5กับ4เด่น1บนเด่น4ล่างนะครับ ผมจะนำเสนอในแนวทางเดียวกันกับหวยฮานอยเนาะ1 2 1 1 1 3 1 4 1 5 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5นะครับ ตัวรอง 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5ถัดมาก็คือเลข5นะครับ5 2 5 3 5 4 5 5ผมลืมวินเลข4ตัวก่อนเอาไว้ตอนท้ายแล้วกัน ในสูตรนี้นะครับอันนี้คือสูตรหลักนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น สูตรตั้งต้น ด้วยแต้มที่สูงที่สุดในงวดที่แล้วคือเลข8คูณด้วย3คงที่ มาตัวรองอันดับสุดท้ายนะคือเลข3นะครับ3 1 3 2 3 3 3 4 3 5ถ้าเชื่อมั่นในเลขคาดการณ์ผม5ตัว ก็เอาเฉพาะ25ชุดนี้พอนะครับทั้งหมด25ชุดนะ มาทีนี้วิน เลขที่นอกเหนือจาก5ตัวด้านบนนี้ก็จะเป็นเลขดับในวันนี้นะครับแต่มันก็มีโอกาสเด่นเหมือนกันนั่นแหละพอๆกันนะครับ ก็จะมีเลข6เนาะ1 6 1 7 1 8 1 9 1 0 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0นะ มาผมจะเน้นให้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สมาชิกที่ตามผมในทุกๆคลิปนะครับน่าจะรู้แล้วผมจะเน้นตัวไหนเนาะ1 2 1 5 1 4อีกตัวหนึ่ง มีเลข0กับเลข8เนาะที่ไม่มี ผมให้ราคาที่เลข8นะครับ18ติดเด่นนะครับ1 0กับ8ติดเด่นในงวดที่แล้วนะครับแต่ไม่มีคาดการณ์ในเลขคาดการณ์วันนี้นะครับ เลข4ก็จะเป็น41กับ14เป็นตัวกลับนะครับผมก็จะไม่วงเน้นให้นะ ผมก็จะข้ามไปเป็น42 45 40เลยนะ แล้วก็48เป็น8ชุดนะครับ ทีนี้มาที่3ตัวนะครับ3ตัวผมก็จะวินจากนี่แหละ1 2 3 4 5แบบไม่หามนะครับ1 2 3 1 2 4 1 2 5 2 3 4 2 3 5 3 4 5 3 4 6โอ้3 4 5 3 4 1นะครับนะสมาชิกต้องขอโทษด้วยนี่3 4 1นะ แล้ว4 5 1 4 5 2สุดท้าย5 1 3เกลียดตัวเองจริงๆ1 2 3 1 2 4 1 2 5นะครับ3ชุดนี่คือชุดเน้น ทีนี้วินคู่กับเลขดับด้วยนะ6 7 8 9 0 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 0 1 2มันมีเลข0อยู่แล้วจะไปเขียนเพิ่มทำไม นะครับตามนี้ อ้าวให้มันสุดเลย เลขดับ6 7 8 9 0นะครับวินเป็นเลขชุด3ตัวด้วยนะ6 7 8 6 7 9 6 7 0 7 8 9 7 8 0 8 9 0 8 9 6 9 0 6 9 0 7สุดท้ายนะครับ0 6 8นะ ถ้ายังเชื่อมั่นในแนวทางอยู่ก็เอาเฉพาะเลข5ตัวนี้ก็พอนะครับ3ตัวก็จะมีแค่10ชุดหรือถ้าเชื่อมากๆก็เอาแค่3นี่แหละที่ผมวงกลมนี่แหละนะครับ มาที่4ตัวเนาะ4ตัวผมก็จะวินเหมือนเดิม ผมวาง5กับ4บนเนาะ5กับ4ล่างนะครับ ก็จะเป็น5 4 1 2หรือนะครับ4 5 1 2นี่ก็ได้นะ ส่วน5ตัวล่ะ5ตัวก็จะเป็น3 5 4 1 2งวดที่แล้วนี่ก็เลขไม่หามเลยนะ1 8 0 5 2เนี่ย5ตัวก็5ตัวเลยนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอกันอีกสูตรหนึ่ง สูตรเลข แต้มสูงที่สุดนะครับนะ งวดที่แล้วคือเลข8คูณกับ3คงที่ก็จะได้ ก็เหมือนกันกับทุกๆคลิปนะครับนะ แบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมาชิกเอาไปทำต่อยอดเองก่อนได้ก็เอาไปทำก่อนนะครับนะ เลขปักหลัก โอเคนะครับนี่คือ หวยลาว คือแนวทางเน้นในวันนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วผมตั้งใจตั้งแต่ทำแต่เมื่อวานนั่นแหละแต่ว่า ทำโน่นทำนี่ผมก็ลืมไปเลย นะครับ แต่ก็มาอยู่เนาะมาช่วงโค้งสุดท้าย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ